พุทธศาสนิกชนชาวไทยและชาวเมียนมาร่วมกันแห่ผ้าขึ้นธาตุในวันมาฆบูชา โดยที่วัดชนาทิพย์เฉลิมพระอารามหลวงในอำเภอเมืองจังหวัดสตูล พุทธศาสนิกชนนักเรียนนักศึกษาและชาวเมียนมากว่า 300 คน ได้ร่วมกันแห่ผ้าขึ้นพระบรมธาตุเจดีย์ศรีเมืองใต้ โดยมีการตั้งขบวนแห่ผ้าในบริเวณวัดชนาทิพย์เฉลิมพระอารามหลวง จากนั้นได้เวียนรอบพระอุโบสถ 3 รอบขบวนแห่ผ้าขึ้นธาตุจะมีการยืนแถวเรียงเป็นริ้วขบวน ยาวไปตามความยาวของผืนผ้า ซึ่งปีนี้ผ้าเนี่ยยาวกว่า 200 เมตร โดยมีชาวบ้านทูลชูผ้าพระปะตะไว้เหนือศีรษะ เพราะเชื่อว่าผ้าพระประตะเป็นเครื่องสักการะพระพุทธเจ้า จากนั้นร่วมกันนำผ้าบริวารและผ้าพระปะตะขึ้นห่มองค์พระธาตุเจดีย์ศรีเมืองใต้ การถวายผ้าขึ้นธาตุทำเพื่อเป็นพุทธบูชา บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำให้พุทธศาสนิกชนมีจิตใจแน่วแน่ที่จะบูชาองค์พระบรมธาตุเจดีย์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ซึ่งปีนี้ทุกคนพร้อมใจกันสวมใส่ชุดขาวมาร่วมงานกันอย่างคึกคัก